มาเดินตลาดสดในวันที่หิมะตกปอยๆและอากาศติดลบสององศากันค่ะ ตลาดนี้ชื่อว่าตลาดคาดิชิวาจะอยู่แถวๆบ้านมี่ค่ะ มี่จะมาเดินตลาดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่จะซื้อของเข้าบ้านให้อยู่ได้หนึ่งอาทิตย์ค่ะ มี่จะซื้อเป็นพวกผักผลไม้แล้วก็เนื้อสัตว์ไข่ไก่ไว้ทำอาหาร เดี๋ยวมี่แวะซื้อขนมปังไส้ไก่ค่ะ ร้านนี้เป็นร้านประจำที่มี่ชอบมากเลยค่ะ มาทีไรต้องแวะซื้อ
Assalomu alaykum. Tovuq ikkita.
Tovuq, tovuq ikkita, tovuq oladilar.
Ah, bu ne?
Tovuq. Ha, ikkita. Еще?
Aha.
ภาษาที่ใช้สื่อสารมีก็งูงูปลาปลานะคะ จริงๆขนมปังเรียกว่า ekmek ค่ะ มีบอก tavuk ikkita ก็คือไก่สองชิ้นนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เขาเข้าใจเราเพราะเราเป็นต่างชาติ มีจะซื้ออกไก่และสะโพกไก่ร้านนี้เป็นประจำนะคะ อย่างละหนึ่งกิโล ทั้งสองอย่าง แปดหมื่นสี่พัน ซอมค่ะ เป็นเงินไทย สองร้อยสี่สิบสาม บาท ถึงแม้ว่าอากาศติดลบสององศา ทุกคนก็ยังต้องออกมาจับจ่ายใช้สอยเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่ ช่วงเวลาที่หิมะตก ราคาผักราคาผลไม้จะค่อนข้างสูงค่ะ มี่กำลังเดินไปซื้อไข่ไก่ค่ะ ร้านนี้จะเป็นอีกร้านประจำของมี่ที่มี่ซื้อ ไข่ไก่วันนี้ สามสิบ ใบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ซอม มี่ขอให้เขาแพ็คให้มี่โดยการเอาถาดรองไข่อะค่ะ ประกบกันแล้วก็มัดแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกให้มี่อีกทีนึง ทำแบบนี้ไข่ไม่เคยแตกเลย แต่โดยปกติแล้วเขาจะเวลาเขาขายแพ็คนึงเขาจะหั่นครึ่งอะค่ะ แล้วก็เอาไข่อะมาวางซ้อนกันแล้วก็ใส่ถุงให้เรา พอไปถึงบ้านไข่มี่จะแตกทุกครั้งเลยค่ะ นอกจากไข่ไก่แล้วก็จะมีไข่นกกระทาด้วยนะคะ ลืมบอกไปว่าไข่ไก่ที่เราเห็นสองสีมีสีขาวกับสีไข่เป็นไข่ไก่เหมือนกันนะคะ ทั้งสองสีเลย แต่มันแตกต่างกันที่แม่พันธุ์ไก่ค่ะ ต่อไปจะไปร้านขายเนื้อนะคะ เนื้อที่นี่จะมีหลายส่วนให้เราเลือกค่ะ แล้วก็จะมีเนื้อวัว เนื้อแกะ บางตลาดก็จะขายเนื้อม้าด้วยนะคะ วันนี้มี่ได้ของมาครบแล้วนะคะ ทุกครั้งที่มาตลาดก็จะสะพายเป้แบบนี้เลยค่ะ สะดวกใส่ของได้เยอะด้วย ตลาดนี้จะค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ วันนี้มี่ไม่ได้พาทุกคนไปเดิน แต่วันหลังเดี๋ยวมี่จะพาไปเดินอีกรอบนึงค่ะ จะมีโซนขายเสื้อผ้าขายรองเท้า แล้วก็มีของใช้ในครัวเรือนมีครบทุกอย่างเลยค่ะ ที่ตลาดนี้นะคะ ที่เห็นมีแก้วมังกรหรือมะม่วงอันนั้นเป็นผลไม้นำเข้าค่ะ ราคาจะค่อนข้างสูงเลย ออกมาจากตลาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้มี่กำลังรอแท็กซี่มารับค่ะ อันนี้จะเป็นหิมะที่ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แล้วตอนนี้ก็ตกปอยๆค่ะ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ